สวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้ผมพาพี่พาน้องเข้าสวนครับเข้าสวนกล้วยครับพี่น้องครับสวนกล้วยอาคินน้อยนะครับ มาหากล้วยพี่น้องมาหากล้วยทรงครับ เป็นกล้วยสามเดือนเอาไปทอดนะครับ ทอดกล้วยฉาบนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับเครือหนึ่งครับ มีอยู่ หลายเครืออยู่ครับพี่น้องครับมีอยู่สามสี่เครืออยู่ครับพี่น้องเราไปส่งกันครับ ตัดไปส่งกันครับพี่น้องครับ ครับ หนึ่งเครือแล้วครับผม กล้วยทอดมีอยู่สามสี่เครือครับพี่น้องครับ มันเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เครือน้อยเอาไว้กินครับเด็กน้อยกินอยู่บ้านครับ นั่นเป็นหอมท้องครับพี่น้อง เอาไปไว้กินครับ ไปพี่น้องกลับบ้านครับ